กันช่วงนี้นะคะกับคุณกวีชูกิจเกษมจากบริษัทหลักทรัพย์พายค่ะพี่วีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สัปดาห์ที่แล้วเรายังคุยกันว่าเป็นวิกฤตตลาดหุ้นวิกฤตเศรษฐกิจยังไม่เกิด พอมาเจอกันผ่านไปหนึ่งสัปดาห์นี้เริ่มไม่แน่ใจแล้ว
<laughs> ยังไม่เกิดยังไม่เกิด วิกฤตตลาดหุ้นเกิดก่อนนะครับ
<laughs> อ่ะแต่ว่าวันนี้จริงๆต้องบอกว่าก็ถล่มโดย Delta และ AOT ต่อเนื่องนะ
ครับครับจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องคือ เดลต้าก็เราตัว AOT เรารู้ละนะครับหลักๆสาเหตุเกิดขึ้นจากอะไรนะครับก็ยินดีกับพนักงานด้วยนะ
ค่ะ
AOT เพราะว่าค่าใช้จ่ายพนักงานเพิ่มขึ้นเยอะมากครับแสดงว่า <laughs> พนักงานน่าจะได้ โบนัสเพิ่มขึ้นอยู่นะครับแต่ประเด็นนั้นไม่ใช่ประเด็นหลักครับประเด็นหลักคือ
ค่ะ
มันมีบริษัทหนึ่งซึ่งเป็นบริษัทที่น่าจะ generate รายได้ ให้กับ AOT ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เช่าพื้นที่ในสนามบินสุวรรณภูมิดอนเมืองอยู่นะครับ
อืม
เมื่อมีข่าวว่า ลูกค้ารายใหญ่ของ AOT ที่เช่าพื้นที่อยู่เนี่ย
อืม
มีปัญหาสภาพคล่อง
ค่ะ
เราไม่สามารถที่จะจ่าย ค่าเช่าหรือว่าส่วนแบ่งรายได้ได้ตามเงื่อนไขนะครับก็แล้วก็ขอเลื่อนออกไปเนี่ยแน่นอนครับลูกค้ารายใหญ่มีปัญหา AOT ก็จะต้องมีปัญหาไปด้วยนะครับแต่ว่าผมว่าปัญหานี้เนี่ยมันด้วยความเป็นลูกค้ารายใหญ่นะครับมันเลยกระทบแรงแต่ปัญหานี้ผมว่าจริงๆการทำธุรกิจมันเกิดขึ้นได้เสมอนะ อย่าง CPN สมมติว่ามีลูกค้ารายใหญ่สักเจ้าหนึ่งนะมีปัญหาสภาพคล่องใช่ไหมครับเขาก็ต้องเสียพื้นที่เช่าตัวนั้นไปแล้วก็ต้องหาผู้เช่าใหม่นะครับเช่นเดียวกันครับ AOT ได้รับผลกระทบตรงนี้เนี่ยถามว่าจะมันถึงขนาดที่จะทำให้บริษัทมีปัญหาทางด้านการเงินไหมสำหรับ AOT นะครับคิดว่าคงไม่ เพราะว่าคือสุดท้ายแล้วเนี่ยหนึ่งอันแรกก่อนก็คือ เจ้าลูกค้ารายใหญ่คนนี้เนี่ยเขามีหนังสือค้ำประกันอยู่กับ AOT ครับซึ่งก็เป็นเงินคล้ายๆกับเงินค้ำประกันนะครับเวลาเราจะไปเช่าพื้นที่อะไรเนี่ยมันก็ต้องมีเงินค้ำประกันอย่างเราไป
อืม
เช่าคอนโดเราก็ต้องจ่ายล่วงหน้า3เดือนอะไรพวกนี้ครับ เงินค้ำประกันตรงนี้ก็เพียงพอถ้าตัวเลขผมจำไม่ผิดเนี่ยก็น่าจะหลายเดือนอยู่นะครับในการที่จะ cover ค่าเช่าที่เขาต้องจ่ายให้กับ AOT ได้ซึ่งเขาก็จะตัดเงินจากตรงนี้ครับ มาเป็นรายได้แล้วก็เอาส่วน แต่ว่าในส่วนของรายได้เขาจะตั้งเป็นตัวลูกหนี้การค้าไปนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้แน่นอนครับมันจะรับได้อยู่อีกกี่เดือนก็จะเป็นคำถามแล้วถ้าไม่ได้ล่ะต้องทำยังไงก็ต้องยกเลิกสัญญาครับแล้วก็เอาพื้นที่มาประมูลใหม่
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะกระทบราคาแล้วก็จะเป็นปัจจัยที่ดึงราคาหุ้นของ AOT นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็คงแก้ปัญหาได้ตอนนี้ก็คงต้องมานั่งกังวลกันต่อนะครับว่าเขาคงไม่มีปัญหาหรอกเขาคงหาผู้เช่าใหม่ได้แหละเพราะว่าตอนที่ประมูลแข่งกันนะเข ก็มีคนประมูลกันเยอะนะพื้นที่ของการทำธุรกิจ Duty Free เนี่ย
ค่ะ
ต้องบอกนิดนึงว่ามีคนอยากได้เยอะนะครับเพียงแต่ว่าก็ไม่แน่ใจนะครับว่าประมูลใหม่เนี่ยรายได้จะเหมือนเดิมไหมจะดีเท่าเดิมหรือเปล่าก็เป็นความ
ถูก เพราะว่าเจ้าเนี้ยเขาให้มินิมัมการันตีสูง
ใช่เขามีการันตีอยู่ครับซึ่งสามารถถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดใช้ได้18เดือนนะ <laughs> ก็นานอยู่
อืมแต่จะมีใครกล้าให้เท่านั้นไหม
ก็ต้องดูว่าเจ้าเดิม ใช่เจ้าเดิมเนี่ยจะกลับมา
อืม
จ่ายได้เมื่อไหร่หรือจะจ่ายไม่ได้เลยซึ่งถ้ามันถึงจุดหนึ่งก็ยกเลิกสัญญาโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆนะครับเพราะว่าถือว่าอีกฝ่ายหนึ่งทำผิดสัญญาแล้วก็เอามาประมูลใหม่นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมเชื่อว่ามันเป็น ปัจจัยเชิงพื้นฐานที่เข้ามาแบบฉับพลันในเชิงลบระยะสั้น แต่ระยะยาวพื้นที่ก็ยังเป็นของ
อืม
AOT อยู่แล้วก็ระยะยาวก็ยังคงได้ประโยชน์จากเรื่องของจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นอยู่ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายอีกอันหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาเยอะก็คือค่าเสื่อมราคาเราก็ต้องอย่าลืมว่าเขาเปิด SAT1 ถูกไหมครับ
อืม
แต่รายได้ยังไม่เข้านะก็เลยทำให้มีค่าเสื่อมเยอะขึ้นช่วงนี้เป็นช่วงที่ สนามบินสุวรรณภูมิกำลังขยายตัว สนามบินเพื่อรองรับผู้โดยสารที่มากขึ้นนะครับแต่เวลาขยายทีมันก็ต้องขยายเพิ่มขึ้นเยอะครับเพราะฉะนั้นผู้โดยสารยังเข้ามา ไม่เต็มพื้นที่ดังนั้นเนี่ยแน่นอนครับเขาก็จะเจอค่าเสื่อมราคาเข้าไปด้วยช่วงนี้ค่าใช้จ่ายก็เลยจะเยอะแต่ถ้ามองในแง่ดีก็คือเขาทำเอาไว้เตรียมพร้อมกับ การเติบโตที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแต่มันดันมาเกิดขึ้นพร้อมกับ <laughs> ข่าวเรื่องของลูกค้ารายใหญ่ของเขาเนี่ยไม่สามารถชำระค่าเช่าได้ด้วยนะครับ
อืม
ผมว่าณวันนี้เนี่ย AOT ที่ลงมานะครับในระดับ40 บาทซึ่งเราคงไม่ได้เห็นในระดับนี้ นานมากแล้วนะครับเราไม่ได้เห็นระดับนี้นานมากแล้วผมว่าน่าจะเป็นโอกาสนะครับสำหรับคนที่เน้นลงทุนระยะยาวนะครับเพราะว่าระยะสั้นเนี่ยถามว่าราคาจะฟื้นตัวได้เร็วไหมคงไม่นะครับแต่ว่าผมว่าระยะยาวเนี่ยในระดับ40 บาทเนี่ยน่าจะเป็นระดับสำหรับการลงทุน ระยะกลางถึงยาวได้เลยนะครับ อ่ะกลับมาอันนี้คือเรื่อง AOT น่าจะเคลียร์นะครับ
อ่ะ ค่ะ
สำหรับนักลงทุนระยะยาวสำหรับนักลงทุนระยะสั้นอาจจะต้องระมัดระวังว่าการ rebound อาจจะได้ไม่ไกลด้วย hangover จะ <laughs> ใช้คำว่า hangover ก็ได้นั้นเมาค้าง
ถูกเพราะว่าถ้าฟังแบบนี้ปุ๊บมันก็จะมีระยะเวลาอีกสักหน่อยหนึ่งนะกว่าจะเคลียร์ทุกอย่างให้มัน
คือต้องเคลียร์กับลูกค้าก่อนถ้าไม่ได้ก็ต้องประมูลใหม่มันก็จะต้องใช้เวลาครับแล้วก็คาดการณ์ได้ยากว่าประมูลใหม่เคลียร์ได้เมื่อไหร่ก็เรื่องนึงประมูลได้เมื่อไหร่ก็เรื่องนึงราคาได้เท่าไหร่ก็อีกเรื่องนึงถูกไหมครับ
พ้น อืม ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็เลยแบบมันประเมินไม่ได้ดีกว่าเวลาประเมินไม่ได้ปุ๊บเนี่ยนักลงทุนส่วนใหญ่เขาก็จะหลีกเลี่ยงนะครับแต่
เออ ค่ะ
ระยะยาวผมยังเชื่อมั่นในปัจจัยพื้นฐานว่าเฮ้ยมันไม่เจ๊งหรอกมันไม่มีปัญหาหรอกพื้นที่ก็เป็นของเขาแล้วคนอยากได้พื้นที่ตรงนี้เยอะเชื่อผมดิถ้าเปิดประมูลเนี่ยผมว่าดีไม่ดีเกาหลียังอยากได้เลยที
เออ จะจำได้จะเคยคุยกับพี่วีเรื่อง
่
AOT แล้วมันเรื่องของย้อนกลับไปเหตุการณ์ปิดสนามบินแล้วพี่วีบอกว่าคิดสิว่ามันเป็นวิกฤตที่จะเกิดขึ้นซ้ำครั้งที่สองได้หรือเปล่า
ใช่ใช่
กรณีปิดสนามบินอะคิดว่าไม่แต่กรณีเนี้ยเริ่มลังเลพี่วี
ผมว่ามันเป็นคือถ้ามันเกิดขึ้นจากธุรกรรมหรือการทำมาค้าขายการค้าที่เกิดขึ้นเป็นความเสี่ยงปกติผมไม่ได้มองว่าเป็นประเด็นนะ
อืม
คือเป็นประเด็นในระยะสั้นอันนี้เข้าใจได้นะครับ แต่ในระยะยาวเราต้องเข้าใจตัวมันก่อนว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นจากตัวเขาเองไหมคือเราต้องเข้าใจก่อนว่า behavior ของผู้บริโภคในสนามบินเนี่ยยังเปลี่ยนไปไหมคือระยะยาวต้องมองตรงนั้นสถานะทางการเงินของบริษัทมันโอเคไหม
อืม
เราต้องก็บอกว่าแล้วคนที่มาจากต่างประเทศจำเป็นต้องใช้สนามบินอยู่ไหมนักท่องเที่ยวเข้ามายังต้องใช้สนามบินอยู่ไหมคือพี่มองว่าธุรกิจหลักของเขาไม่ได้มีประเด็นแต่การทำธุรกิจที่จะมีลูกค้ารายใดรายหนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นรายใหญ่เผอิญนะครับมันจะมีปัญหามีได้ตลอดครับอีเวนต์แม้กระทั่ง
อืมอืม
CPN ก็มีได้ครับไม่ใช่ว่ามีไม่ได้เพราะเป็นเรื่องของการเช่าออฟฟิศเนี่ยมันเกิดขึ้นแทบจะทุกเดือนนะครับว่าจะต้องมีผู้เช่าที่ต้องหายไปชั้นหนึ่งสองชั้นแล้วก็เดี๋ยวก็ต้องหาผู้เช่าใหม่ซึ่งต้องใช้เวลาแล้วก็ผู้เช่าใหม่จะจ่ายเงินเท่าเดิมหรือว่าจะลดหรืออาจจะเพิ่มราคาก็ได้นะครับใครจะไปรู้ ตรงนี้ไม่มีใครรู้แต่ว่าถามว่าธุรกิจที่เป็นการเช่าเนี่ยมันเกิดขึ้นเป็นประจำไหมสำเพ็งก็เป็นครับ <laughs> ตอนนี้ก็มีปัญหาอยู่ไม่เห็นหรอนะที่เขาเช่าสำเพ็งกันอยู่เนี่ยคือทุกที่ที่เป็นสัญญาเช่ามันมีปัญหาได้ทั้งนั้นนะครับแต่เราต้องมองก่อนพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่คนอยากได้ไหม
อื ม ค่ะ
นะครับยังประมูลได้ไหมมีคนประมูลแน่นอน
อืม
นักท่องเที่ยวยังเข้ามาไหมลูกค้าเปลี่ยนพฤติกรรมผู้บริโภคไหมมันไม่ใช่เปลี่ยนจาก การใช้โทรศัพท์ธรรมดาเป็นโทรศัพท์แบบสมาร์ทโฟนใช่ป่ะมันไม่ได้เปลี่ยนแบบพฤติกรรมแบบนั้นนะเพราะฉะนั้น ผมไม่ได้กังวลจากการที่เกิดขึ้นจาก ปัจจัยระยะสั้นอยากจะให้มองปัจจัยระยะยาว
อืม
นะแต่แน่นอนครับด้วยความที่เป็น hangover เนี่ยคนที่ลงทุนระยะสั้นไม่เหมาะแล้วก็ไปเลือกหุ้นตัวอื่นแต่คนลงทุนระยะยาวเนี่ยผมคิดว่าหนึ่งถ้าใครติดหุ้นอยู่นะเลเวล40
อืม
บาทผมคิดว่าไม่ขาย
ค่ะ
นะครับ ดีไม่ดีผมจะให้ซื้อเพิ่มด้วยถ้าลงทุนระยะกลางยาวได้แต่ถ้าเล่นสั้นก็ต้องยอมรับว่ามันหลุดแนวรับมาตั้งนานแล้ว
ค่ะ อืมอืม
<laughs> ต้องคัดลอสแล้ว
นี่คือราคาที่ต่ำที่สุดในรอบ8ปีพี่
ใช่ใช่มันหลุดเส้นมาตั้งนานแล้วแหละเอาพูดจริงๆมันหลุดแนวรับมาเรียบร้อยไปตั้งนานแล้วหลุดโลเดิมที่แถวประมาณ
อืม
55 บาทอะไรแถวนั้นมาแล้วแล้วก็หลุด 50 บาทอีกรอบหนึ่งมันก็คือหลุดแนวรับมาเรียบร้อยแล้วอะค่ะ
ค่ะใช่ อืม
เพราะฉะนั้นมันคือ cut loss แล้วล่ะถ้ามองในแง่ของเทคนิคนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าอย่างที่ผมบอกครับมันไม่ได้แย่ขนาดแบบ บริษัทจะพัง โดยพื้นฐานผมว่ามันยังมีกระแสรายได้แล้วก็มีกระแสเงินสดเลี้ยงตัวเองได้สบาย
อืม ค่ะ
นะครับสำหรับตัว AOT
ถ้ามองระยะกลางถึงยาวไม่มีประเด็นสำหรับตัว AOT
ใช่ มันไม่ได้มีไม่มีประเด็น มีประเด็นว่ารายได้ในอนาคตจะเป็นเท่าไหร่ แต่ราคาที่มัน discount ลงมาขนาดนี้ผมว่ามัน
ค่ะ
overreact นะ คือ
อ่า
ราคาที่ลงมา 2 วันนี่เกือบ 20%เนี่ยเราต้องเข้าใจนิดนึงก่อนว่าการลงมา
อืม
20%นั่นหมายถึงว่าคุณต้องมองว่ารายได้ของเขาในอนาคตระยะยาวมันต้องหายไปจากประมาณการเดิม 20%ในระยะยาวนะครับ 20%โอ้โห
ค่ะอืม
มันไม่มากขนาดนั้นหรอกในความรู้สึกของผมนะครับ
อืมค่ะมาอีกตัวหนึ่งเชื่อมโยงกันมา SCBE ใครที่บอกว่าเอาถืออยู่ดีๆจะรอปันผล
ตัว SCB ก็ได้รับผลกระทบนะครับ
เอาโดนเอี่ยวกับเขาด้วยซะอย่างนั้น
ตัว SCB ก็เป็นอันนึงครับว่า ก็เป็นธุรกรรมปกติอะครับแล้วก็มันก็ไม่ใช่ลูกหนี้รายใหญ่ด้วยอ่ะพูดจริงๆนะครับไม่ได้ลูกหนี้รายใหญ่ขนาดที่จะกระเทือนต่อสถานะทางการเงินของไทยพาณิชย์ขนาดนั้นสมัยก่อนเนี่ยถ้าจำกันได้เนี่ย KTB อ่ะเจอหนักกว่านะ ถ้า ดูแล้วดูราคา KTB วันนี้สินะครับ KTB เคยเจอเรื่อง Earth
อืม
นะครับแล้วก็เจอเรื่อง SSI อันนั้นเป็นหมื่นล้านนะครับเป็นหมื่นล้านนะฮะ ที่ต้องตั้งสำรองหนี้เสียไปเลยอันนี้ยังไม่ถึงขนาดเป็นหนี้เสียนะครับยังธุรกิจเขายังดำเนินไปได้อยู่เขายังอาจจะพอจ่ายดอกเบี้ยได้อยู่แต่เงินต้นอาจจะชะลอ อันนี้ไม่รู้จริงๆเพราะว่าเขาก็ไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดนะครับแล้วก็เราก็ไม่มีสิทธิ์จะไปรู้ล่วงลึกรายละเอียดกับแบงค์ได้แน่นอนแต่ ไม่ได้เป็นธุรกรรมที่ผิดปกตินะครับก่อนหน้านี้เนี่ยอย่าง
ค่ะ
BBL ก็เคยเจอใช่ไหมครับที่ลูกหนี้รายใหญ่กลายเป็นหนี้เสียก็ต้องตั้งสำรองแต่เราก็ต้องตั้งสติไว้นิดนึงว่าอย่าง SCB อะไรพวกนี้เขามีการตั้งสำรองต่อหนี้เสียอยู่ในปริมาณที่สูงแล้วก็เงินกองทุนเนี่ยสูงเพราะฉะนั้นถ้าจะต้องมีการตั้งสำรองเนี่ยผมเชื่อว่ามันก็จะไม่ได้กระทบต่อฐานะทางการเงินของเขา
อืม
นะครับและเดี๋ยวนี้ธนาคารเองก็ดูแลความเสี่ยงเรื่องของหนี้เสียเยอะอยู่พอสมควร
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของ sentiment อ่ะจอยช่วงนี้เนี่ยต้องบอกนิดนึงก่อนตลาดมีอะไรเข้ามาสะกิดเรานิดนึงอ่ะแผลถลอกเราก็เจ็บแล้วมันเหมือนเด็กแบบ จอยเคยฉีดยาป่ะฉีดยาวัคซีนอ่ะฉีดยาตอนเด็กๆอ่ะตอนสมัยแบบ ประถมอ่ะแล้วเขาก็เข้าคิวกันฉีดวัคซีนอ่ะพี่ยังจำได้แต่รุ่นของจอยเขาน่าจะฉีดตั้งแต่แรกเกิดแล้วแหละแต่ของพี่เนี่ยมันมีบางโรคที่มาฉีดเอาตอนโตอะครับ
อืม
คือ
คือ
ผมก็เคยเห็นเพื่อนที่อยู่ข้างหน้าผมนะ
เข็มมันมาพร้อมกันไงพี่ตอนนี้คือพลุนไง
ใช่ใช่ใช่พี่อยากจะเปรียบเทียบอย่างเงี้ยครับคือพี่ก็มองเพื่อนที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยเขาร้องไห้แต่พี่ไม่ได้กลัวเข็มนะครับแต่เพื่อนที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยเข็มยังไม่ได้จิ้มไปในแผลเลยครับร้องไห้แล้ว มันเป็นเรื่องของ sentiment ความรู้สึกเข้าใจป่ะมันเป็นเรื่องของความรู้สึกนะวันนี้เนี่ยมีอะไรมาเกี่ยวนิดนึงมันก็คือความรู้สึกถ้าตลาดขาขึ้นมันคงไม่รู้สึกหรอกครับแต่พอมันตลาดขาลงเนี่ยอะไรนิดนึงก็รู้สึก
ค่ะ อ่ะ
คือแต่ผมก็อยากจะมองว่าไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องธุรกิจปกติอะแม้กระทั่งอีเวนต์
ค่ะ
CP Extra ที่เราเคยคุยกันนะแล้วไปซื้อ Habitat อะจำได้ไหม
อืม
มันก็เป็นธุรกรรมที่เกิดขึ้นได้ไม่ได้เยอะด้วยนะปริมาณเงินที่ซื้อไม่กี่พันล้านไม่ถึงหมื่นล้านเนี่ยแต่ผมกลัวมากเลยมันเป็นเรื่อง sentiment จริงๆมันเป็นเรื่องของ
อืม
sentiment ที่ความรู้สึกของคนที่ตอนนี้มันกลัวไปทุกอย่าง
ค่ะ งั้นใครที่ถือ
แต่เดลต้านี่เรื่องหลัก
SCB แล้วรอปันผลใจเย็นๆก่อนแน่นๆนะใจเย็นก่อนแน่นๆอ่ะพี่ตัวนี้
ใจเย็นใจเย็นปันผลเขาดีมาก ใจเย็นปันผลเขาดีมาก 7-8% นะล้อเล่นไป
ใช่ ใช่แม้ว่า อาจจะรู้สึกแบบนิดนึงว่าโหลงมาจะเอาปันผลซะหมดเลยเดี๋ยวแต่ใจเย็นๆวันนี้เพิ่งเป็นเอฟเฟกต์แค่วันสองวันนี้เองนะเขายังไม่ได้จ่าย
ใช่แต่อันนี้คือระยะสั้นนะแต่เรามองนิดนึงก่อนว่า
ค่ะ
ในระยะยาวเนี่ย ด้วยตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาจอยวันนี้ มันชัดเจนว่าเราไม่ได้เกิดวิกฤตแต่ว่ามันไม่ได้เกิดวิกฤตแต่มันไม่ได้มีการเติบโตเลย
อืมอืมอันนี้ก็ใช่
ซึ่งเดี๋ยวมันจะไปสะท้อนที่กำไร การปรับประมาณการกำไรของ นักวิเคราะห์ลง นะครับซึ่งส่วนใหญ่นักวิเคราะห์จะมาทีหลังแหละแต่จริงๆเนี่ยเราเห็นก่อนแล้วล่ะจากโมเดลของทางบล.พายเราก็เห็นอยู่แล้วว่าปีนี้ไม่ได้ถึง97บาทอย่างที่นักวิเคราะห์คาดกันหรอก เต็มที่เราก็ได้จะทำแนวประมาณ90บาทซึ่งก็ต้องเท่ากับปีที่แล้วเลยจะไม่โต
อืม
ดังนั้นเนี่ยเรารอผลกระทบจาก fundamental ที่เข้ามาแน่ๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น downside risk ของตลาดหุ้นยังมีอยู่ การลงทุนระยะสั้นนะครับให้รู้ว่ามันเป็นการเด้งในระหว่างทางขาลง
อืม อืม
นะครับเล่นระหว่างวันดีไม่ดีวันนี้เล่น AOT อาจจะขึ้นไปปิด45บาทก็ได้ who know Delta อาจจะขึ้นไปเหลือลบ 20% ก็ได้ให้รู้แต่ให้รู้ไว้ว่าตลาดยังมีความเสี่ยงนะครับตลาดมีความเสี่ยง
เออ ค่ะ อ่า สรุปแบบพี่บีจะสรุปจบ จริงๆอยากนิดเดียวพี่กับเดลต้า จะไปถามพี่วีเรื่องเดลต้าเดี๋ยวคุณผู้ชมจะบอกว่ายังไงยังไงอ่ะเดลต้านิดนึง
จ้ะ เดลต้าเป็นหุ้นที่เราไม่เคย recommend อยู่แล้วตั้งแต่ต้นแล้วเราก็ระมัดระวังมาตลอดแล้วเคยบอกว่าถ้าหลุด138บาทให้ cut loss จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่
ค่ะ
คือด้วยขนาดที่มันใหญ่นะครับ แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยมันขึ้นไปแบบไม่มีเหตุและมีผลเราก็เตือนกันมาตลอดเนาะผมว่านักวิเคราะห์หลายคนก็ค่อนข้างกังวลแล้วก็รอบนี้นักวิเคราะห์โดนหลอกหมดนะครับ โชคดีของบล.พายที่เราไม่ได้ทำหุ้นตัวนี้นะครับผมไม่ให้ทำนะครับไม่ใช่ว่าเราไม่อยากทำผมไม่ให้ทำบอกว่าคุณทำไปก็เราก็ไม่ recommend ซื้อแน่นอน และที่สำคัญก็คือทำไปแล้วเดี๋ยวเป็นการเข้าใจผิดว่าเฮ้ยราคาพื้นฐานอยู่เท่านี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวพอราคาลงมาต่ำกว่าราคาพื้นฐานเดี๋ยวให้ซื้อเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นการสื่อความเข้าใจผิดเพราะว่า คือ กำไรของเดลต้าเนี่ย มันอยู่ที่ไต้หวันจะให้เท่าไหร่เลยผมเคยทำธุรกิจกับไต้หวันมาก่อน
อืม
ผมบอกจริงๆผม เป็นคนที่ รู้จักคนไต้หวันดีเพราะว่าก่อนหน้านี้ ผมทำพวกโรงทอผ้าโรงย้อมผ้าเนี่ยเราก็จะรู้ว่า คนพนักงานไต้หวันหรืออะไรเนี่ยมาอยู่บ้านเราแล้วก็เอาเครื่องจักรไต้หวันของเขามาลงที่เรา วันดีคืนดีบอกว่าจะไม่ส่งก็ไม่ส่งเลยนะครับ ไม่เอาไม่ให้ละเดี๋ยวฉันไปให้ประเทศอื่นคือ ก็ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรนะ <laughs> แล้ววันนี้มันเห็นผลมากเลยนะครับว่าแล้วกลายเป็นว่า ก่อนที่จะประกาศผลประกอบการเนี่ยหุ้นมันลงมาก่อนนะทอยคือ
อืม
พี่ตั้งข้อสังเกตนิดนึงจาก170บาทลงมาเหลือ110บาทเนี่ยในขณะที่นักวิเคราะห์ยังคาดการณ์ว่ากำไรยังโตดีอยู่นะ
ใช่
คือ
ใช่เนี่ยโซนเนี่ย
แต่ว่า มันราคามันแสดงให้เห็นแล้วว่ามันลงมา มันหลุดลงมาแล้วไง
อืม
คำนี้ต้องตั้งข้อสังเกตนิดนึงก่อนว่า ทำไมนักวิเคราะห์ไม่รู้ว่ากำไรเพราะมันแย่กว่าที่นักวิเคราะห์คิดถึง 60% นะ
ใช่
ครับ ผมนึกบอกว่าไอ้สิ่งที่เราเคยเตือนเมื่อก่อนนี้ว่าเราไว้ใจเดลต้าไม่ได้ตรงที่ว่าถ้าหยุดส่งออเดอร์ก็หยุดเลยนะ แล้วไม่บอกด้วย
อืม
<laughs> จริงๆมันควรต้องบอก
โอ้อันนี
จริงๆมันควรจะต้องแบบมาพูดบ้างนะก่อนที่กำไรมันจะออกมาว่ามันจะออกมาไม่ดีหรือยังไงนี่คือแบบ
้สงสัยเหมือนกัน
ไม่มีคำว่าไม่มีไอ้ preview นี่มันไม่ได้เหมือน preview เลยอะมันเหมือนแบบ โดนกรอกข้อมูลมายังไงไม่รู้ว่ามันผิดทุกคนนะคือโบรกเกอร์ผิดทุกโบรกไม่ใช่ว่ามีถูกโบรกหนึ่งแสดงว่าไอ้โบรกนี่แม่งน่าถูกน่าจับตามองนะอะไรเงี้ยแต่มันผิดทุกโบรกแสดงว่า
อืม
ข้อมูลนี้ไม่ได้ public ออกมาเลยนะครับแล้วก็เป็นข้อมูลที่ มันควรต้องพูดอะคือนั่นเขาต้องถามแหละคุณมองว่าไตรมาสที่4รายได้จะยังคงโตเหมือนเดิมไหมคือเขาก็ต้องถามมา top line เขาไม่ได้ถาม bottom line แน่นอน แต่มันออกมามันแย่หมดไม่หมดเลยเนี่ยมันแปลกไงแล้วมันเหมือนมันมีคนขายหุ้นมาก่อนด้วยไงมันเหมือนมีคนเห็นก่อนอะราคารุ่งมาก่อนอะซึ่งอันนี้มันก็น่าคิด
งั้นเคสนี้แตกต่างจาก AOT SCB
ใช่แตกต่างมากแตกต่างมากอันนี้มันไม่ผมไม่ได้มองผมในความรู้สึกส่วนตัวเป็นการตั้งข้อสังเกตแล้วกันตั้งแต่ราคามันแพงเกินไปแล้วล่ะมันตั้งข้อสังเกตแล้วกันว่า
อืม
เอ๊ะมันมีอะไรที่มันผิดปกติอยู่ เรามีสิทธิ์ที่จะตั้งข้อสังเกตนะครับถามว่ารู้ไหมรู้ไหมก็คงไม่รู้หรอกแต่มีสิทธิ์ตั้งข้อสังเกตได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทั้ง
อ่า ค่ะ
reaction ของราคาทั้งกำไรที่ reaction ของราคาที่มันมาก่อนกำไรที่ออกมาแบบอย่างแย่เลยในช่วงไตรมาส
อืม
4ที่ผ่านมา
ค่ะ
นะครับ
ณวันนี้เราเจอกันที่ 1,247 แล้วนะคะ
จ้ะ
โลไปอยู่ที่
เรามอง downside ของปีนี้อยู่ที่ 1,200 จำได้ไหม
จำได้
ก็เป็นอย่างนั้นแหละค่ะ แล้วก็ 1,200 คือไม้แรกจำได้ไหมจอย
จำได้ค่ะ
ก็เป็นอย่างนั้นแหละค่ะ
ทุกอย่างตามเดิมนะคะคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปว่าใครที่อยู่ในตลาดอยากให้อยู่นะอย่ารู้สึกแบบว่าโหตลาดไม่ดีออกนอกตลาดไปจังหวะนี้คือจังหวะที่คุณผู้ชมต้องอยู่ในตลาด
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับ ค่อยๆหาโอกาส
แล้วค่อยๆหาโอกาสกันไม่ต้องรีบที่สำคัญไม่ต้องรีบจังหวะนี้ไม่ต้องรีบไม่ต้องอยากเอาคืนนะคะเดี๋ยวค่อยๆ
ไม่ต้องรีบร้อน ได้ครับ
ค่อยๆเรียนรู้ไปแล้วค่อยๆหาหุ้นไปพร้อมๆกันกับเรานะคะวันนี้ขอบคุณพี่วีมากค่ะ
ขอบคุณมากครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ